เอาละเกมกำลังจะเริ่มครับในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับที่สนามหนึ่งนะฮะ บิ๊กแจ็คในชุดสีดำแดงนะครับเจอกับนองอตินนะครับในชุดสีเหลือง เกมเริ่มนะครับที่สนามหนึ่งนะฮะ บิ๊กแจ็คไทยเตะครับ ในชุดสีดำนะฮะบุกจากซ้ายไปขวาในหน้าจอไลฟ์สดของท่านผู้ชมนะครับส่วนสีเหลืองนะครับเป็นนองอตินนะครับ ทีมดังจากทางใต้นะครับ แทงมาบางแวนครับ บางแวนโอ้ยรัชกรเพชรเติมขึ้นมาสูงทีเดียว ให้บางแวนลั่นไปหน่อยครับจะเจอน้องอตินสวนแม่เปิดทะแยงไม่ผ่านครับต้อง มาถึงก็บุกเข้าใส่เลยครับ โอ้ยชนเสาครับจังหวะยิงไกล โอ้ดูครับบางแวนฮะใส่ขวาครับ บอลทางซ้ายครับดูจังหวะใส่ซ้ายอุ้ย เสาแรกครับ ยกยาวๆอีกแล้วครับรัชกรเพชร บางแวนไอคูเต้ หลอกไปสองดูครับคูเต้ให้แล้วจับไม่อยู่ครับ ขอมาสวยครับอาเข้าทางซ้าย ดึงจังหวะรอเพื่อนเติม จะแหวกจะแหวกแล้วเกือบโดนขโมยอาครับจะได้อยู่กับนอร์ตินไปเอง ล็อกแล้วแทงฉลับไม่ผ่านเจ้าต้องครับกลับไปที่บอลโอดินเลยครับ โยนโอ้บอลมันกินซ้ายเอ้าไม่ออกด้วยครับแล้วบางแวนใส่ขวาอุ้ยข้ามคานครับ เล่นซ้ายโยกเร็วเลยครับซ้ายทีขวาทีแล้วยกมาเอ้าประตูออกมาไม่เจอบอลครับ โอ้โหดีที่มันไม่ตรงกรอบ ได้ฟาวก่อนครับนอติน โอ้โหดูครับหมายเลขยี่สิบเจ็ดใส่ซ้ายแล้วโบ ซือโก ฟรีคิกสุดสวยเลยครับ โอ้โหนอติน เอาละครับพลิกล็อกเล็กๆครับขึ้นนำโอ้โหดูครับ อยู่ดีๆก็ได้ประตูครับจากลูกฟรีคิกสุดสวย เอาละครับอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับบิ๊กแจ็คฮะต้องเร่งกว่าเดิมแล้วครับโดนนำฮะ แล้วต้องซ้ายยิงข้ามคาน เอาลื่น ได้ฟาว อ่าอ่ามาลุมผู้ตัดสินทำไมครับ ไม่จำเป็นต้องลุมฮะ เรียกมาครับใบเหลืองเลยฮะ ฟรีคิกครับราชกรเพชร เล่นสั้นครับไม่โยน
มีแตกครับมีแตก ทีมแพทย์ครับ
อ่า นี่นะฮะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งกูเข้ามาครับผู้ตัดสินทำหน้าที่ของเขาฮะ
ทีมแพทย์ครับมาสนามสี่นะครับ
โอ้นี่วิ่งกูเข้ามา ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นครับนี่ครับผู้ตัดสินให้ใบเหลืองอยู่แล้วนะฮะ โอ้นี่คือการ ข้ามมาทางขวาครับราชกรเพชร บางแวน ยัดมาแล้วสกัดทิ้งได้ครับน้องติน ส่งเอาอาร์มสุภเทิงกลางลงมาเล่นบอลสั้นครับแล้วโฟแบร์ ดึงแล้วคืนครับราชกรเพชรตั้งหลอกยิงไกลบ้างฉลับแล้วก็ย้อยๆ อาร์มสุภวุฒิครับคนเดียวจากล้อขาแล้ว ยิงฉลับ แม่ หลอกโอ้โหดูครับหมายเลขเจ็ดไปคนเดียว คนเดียวครับเจอสอง ดูครับแย่งไม่ได้ เอาแล้วระวังเราโอ้ ระวังระวัง ระวัง อ่ะ อ่ะฟังผมนะฮะเดี๋ยวถ้าใครกูครั้งเข้าไปนะฮะ สนามหนึ่งฮะใครไม่เกี่ยวข้องออกมาเลยฮะ พอครับพอแล้วฮะพอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเชิญผู้จัดการทีมมาคุยกันหน่อยเลยฮะ ขอเชิญผู้จัดการทีมมาคุยกันเลยฮะเพราะแบบนี้วิ่งกูลงไปโอ้โหเป็นภาพที่ดูไม่สวยงามเลยฮะ เตะคืนให้ฮะขอบคุณมากฮะมาสู้กันในเกมต่อนะครับนักฟุตบอลเราเข้าเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะครับ เดอะแบกจริงๆแล้วสุภวุฒิ ระวังกันล่วงลงไปแล้วไม่ฟาว จะสวนกลับแย่งมาที่บอลแล้วให้ติดนิดนึง แหมดูครับเลี้ยงหนีเก่งด้วยแล้วบอลจังหวะเดียวมาแล้วก็เอากันไปเลยเจ็ด ล็อกจะแตะลอดขาไม่ผ่านครับ ล้มลงไปเองครับไม่ฟาว แล้วก็จบครึ่งแรกเลยครับ อ่า จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับน้องอตินนำบิ๊กแจ็คสปอร์ตอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ ก่อนเตะในครึ่งหลังนะฮะเดี๋ยวเชิญนักกีฬาสำรองด้านนอกเหมือนเดิมนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกทีมอ่ะตอเต้ก้าวเข้าสู่มืออาชีพแล้ว
ครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับน้องตินยิงเลยครับ ไม่ผ่านบอลโอดินรุนกันในครึ่งเวลาหลังครับรัชกรเพชรครับให้ต้องซ้าย ไถแล้วง้างโดยซ้ายใช่ครับอุ้ยไปสกัดแล้วยังไงครับโบไปฟาวไปฟาวครับ โอ้เป็นลูกชิ้นไปฟาวดูผู้เล่นเจ็บก่อนเลยฮะขอบคุณมากครับบัง บอลทางซ้ายก็ต้อง ยัดมาให้อาร์มสุบูธพลิกแล้วล่วงฟาว ฟาว โอ้ นักฟุตซอลหมายเลขหนึ่งของประเทศไทย กับฟรีคิกจังหวะนี้ วิ่งมา ใส่ความติดกำแพง สุบูธ บังไว้ก่อนครับสุบูธ แหมพยายามจะคึงไปเองแล้วโดนจิ้มต้องถึงก็เอาแล้วนอตินแล้วดูอาร์มสุบูธไปเอง หลอกเข้ากลาง แล้วข้ามราชกรเพชรจับไถไม่ยิง อัมสุรัตน์ทางซ้ายมับเข้าให้ ดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ เจ้าต้อง ฟรีคิกของบิ๊กแจ็ค ซ้าย ยัดมาแล้วจะเรียบเปลี่ยนเรียบเรียบเรียบ โอ้ดูว่าสนามแทบแตกครับ อัมและอัมสุรัตน์ ตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับบิ๊ก เอาทุกอย่างกลับมาเท่ากันแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แต่ยัดมาคูเต้ ดูหมายเลขเจ็ดอย่างแข็งเลยครับ ไปเองไม่แล้วอาครับขึ้นมาสวยจอดนี้น่ากลัวล็อกไม่ผ่านแล้วปั๊มบอลหนีสวยด้วยครับนอตินแทงมาหลุดเข้าหาล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงติดเซฟครับ โอ้โหอย่างเหนียวครับบอลโอดิน ยังไม่จบครับโยนยาวแล้ววิลเลียมโฟแบร์บอลตกพื้นกระโดดยิงฉลับออกหลังครับ โอ้โหแลกกันหมัดต่อหมัดครับ ยิงอีกทีนึงก็ไม่ตองเอ้าได้ฟาวล์ โอ้เป็นฟาวล์ครับ ฟรีคิกครับอาร์มสุภวุฒิ ยัดมาแล้วยิงวืดเสาโซ ไม่โดนครับจับไม่อยู่ แดนหน้าครับดูครับสุภวุฒิเกี่ยวบอล เก็บได้หมดดูครับ ไปเองแล้วต่อส้นไปแล้วครับโฟแบร์เข้าเกียร์โทษยิงเจ็ดเซฟแล้วเสียทิ้งออกมาได้ครับ ซ้ายยัดมาให้อาร์มไม่ถึงครับแล้วเอาครับฉลับอาร์มสุรัตน์แป๊ดสกัดได้ครับ อาร์มสุรัตน์ซ้าย เลี้ยงตัดมาให้เต้าต้องฮะ กลับมาที่อาร์มสุรัตน์เอาโล่งเลยครับโล่งๆแล้วซ้ายสกัดมาทิ้งได้ สวนกลับแล้วครับน้องตินแทงมาทางขวาแล้วหมายเลขเจ็ดยิงไม่ตรงกรอบ ยัดมาที่สุภวุฒิครับ ดูสุภวุฒิโดนตีตูด ดูครับแล้วจิ้มฟาว วิ่งไปไหนไปด้วยตลอดดูครับ โอ้โห นี่ครับตามเป็นเงาเลยครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเข้ามาฮะอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาฮะ อ่าขอดู วี อาร์ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆดูคนเจ็บก่อนดูคนเจ็บก่อนฮะ อ่าดูคนเจ็บก่อนครับ อ่า เหลืองแดงครับโอ้ เหลืองแดงครับ กลับมาสู้ในเกมต่อฮะอ่ะเหลือหนึ่งนาทีนะครับก่อนทดเจ็บ โฟแบร์ วิลเลียมโฟแบร์ให้คูเต้แล้วจะกลับมาโฟแบร์ปุ้ง ข้ามคานครับ บอลยาวๆอีกแล้วครับ มอสทานอสมงแล้วก็จบเลยครับ ไม่ต้องออกครับนักกีฬา นักกีฬาทั้งเจ็ดผู้เล่นไม่ต้องออกนะครับเจ็ดผู้เล่นตัวจริงฮะเอาน้ำไปดื่มในสนามเลยครับ โอ้ยิงออกครับ โอ้โห คนแรกของบิ๊กแจ็คครับ ยิงออกฮะเอาแล้วครับโอกาสของน้องออสตินครับ โอ้โหแสกหน้าเข้าไปเลยครับ นำหนึ่งศูนย์นะน้องออสติน เออตีเสมอได้ครับเจ้าต้อง คนที่สองของ น้องออสตินครับยิงเพื่อขึ้นนำ โต้เซฟได้ครับบอลโดดิน บอลโดดินเซฟได้ครับโอ้โห แล้วดูมันเก๊กใส่กล้องด้วยครับ โลยิงออกครับโอ้โห โอ้นั่นหมายความว่า คนสุดท้ายของน้องติงยิงเข้าชนะทันทีครับ เดียเซฟได้ครับโอ้โหบอลโดดินดาม่าซ้อนดาม่าหมายเลขเก้าครับ โอ้เจ้าลูกชิ้นนะครับอาร์มสุภวุฒิเถื่อนกลางเอาครับยิงเพื่อขึ้นนำบ้างครับบิ๊กแจ็คในจุดที่สองนะครับ เรียบ
ของเงียบด้วยครับแฟนบอลครับเงียบครับนกหวีดยาวแล้วเงียบเลยครับแฟนบอลทุกท่านครับ
อ่า
เงียบด้วยครับ
เรียบร้อยครับมุมเดิมเหมือนกันนะ สู้กันต่อครับ คนที่ห้าครับของบิ๊กแจ็คครับบังแวน เรียบร้อยครับตรงกลางนะเอาครับนำอีกครั้งหนึ่ง
เงียบเลยครับเงียบเลยครับ เงียบเลยครับ
ยิงออกเองครับโอ้ เรียบร้อยครับ โอ้ โรตินยิงออกเองอย่างไม่น่าเชื่อครับบิ๊กแจ็คเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายเป็นทีม โอ้ดูครับ เอาชนะไปครับน้องออติน โอ้ดูดูดูในเกมก่อนฮะ เกมจบแล้วครับ เกมจบแล้วครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นในสนามขอให้ทิ้งไว้ในสนามนะครับ นะขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมด้วยครับขอเสียงปรบมือนะฮะให้เราดูฟุตบอลมันๆแบบนี้นะครับ นี่ครับขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องออสตินด้วยครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมาก
แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับบิ๊กแจ็คด้วยนะฮะ เป็นภาพที่สวยงามนะครับสู้กันในเกม จบในเกมนะครับพอออกมานี่ครับยกมือไหว้กันยิ้มให้กันนะฮะ